ดกติดดินเลยครับท่านผู้ชม โอ้โห ดกจริงๆนะครับผม ถ้าจะกินแบบนี้ถามว่าผ่านไหม ว้าว เปรี้ยวของแท้
ฝักมะขาม
โอเคครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับผมนะครับจ๊ะเอ๋ Channel ที่สวนคุณสมานนะครับ เป็นมะขามปลอดสารครับดูฝักสิครับใหญ่กว่านะใหญ่เท่าหน้าผมเลยนะ ไอ้ไม่ยาวยาวยาวเท่าหน้าผมนะเดี๋ยวไปดูใกล้ๆกันเลยนะครับ ดกติดดินเลยครับท่านผู้ชม ดกจริงๆนะครับผม ถ้าจะกินแบบนี้ถามว่าผ่านไหม ว้าว เปรี้ยวของแท้
อืม เดี๋ยวนะ อ่ะเริ่ม
ไร่มะขามของคุณลุงสมานนะครับ ที่ ซับสนุนนะครับผม อำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ
Everybody shake it, baby.
มีมากนะครับกว่าหกสิบต้นเลยนะครับผม มาเที่ยวมารับชมสวนมะขามนะครับ ที่ไร่ของคุณลุงสนั่นนะครับ ขออภัยครับ คุณลุงสมานครับผม ดกติดดินเลยครับท่านผู้ชม ดกจริงๆนะครับผม ถ้าจะกินแบบนี้ ว้าว เปรี้ยวของแท้